หากินในป่าครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหาอะไรดูครับมาดูครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ มาหาจิตในป่าครับท่านผู้ชมครับ มากับน้าซองคนครับมื้อนี้ ไป ไปเบิ้งครับ จะได้อะไรกินครับวันนี้ ไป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  นี่ครับทางสัตว์ยัง อ่า เบิดฝนแล้วครับ แห้งแรงนะพี่น้องเลย โอ้ยครับตัว
แยงแยง
นี่แยงนะครับเด้อ ลูกออส นี่แยง
หมดที่ผมหมดเนาะ
ดูนะครับ
ได้เหมือนวะ
ลอยอยู่ครับ ไล่มันมา มาบ่ล่ะ
ไปอยู่
เลิกกันละเลิกกันละ ครับหน้าส่วนนะครับหน้าซ้อนนะครับ
เห็นซะมั้ยเนี่ย
เห็นตัวมันบ่ล่ะ อือได้เทีละ หลายเทิบกันเลย คนนะ
โอ้ลมแท้
บ้านบ่เดียวเป็นยังนะ
ลมแท้ลมแท้
อ่าเป็นหนึ่ง สองฝาดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ไปอีกหนึ่งฝาด
โอ้หาหิน
ไปนะครับไปนะครับ
กินมากง่าดอกง่าเลย
มีปลากังบ่
โอ้เบิด
เล่นกบเต้นลงย่อยนึงก็เองวะ กบหรือเงียดนี่ละ มาครับหากินตามธรรมชาติข้างบนภูนะครับ จ้อนเอาผู้เดียวก็ได้ ได้ละ
คัดเลยบาดเดียว
พัดเดียว โอ้ยยากจัง โอ้โห หมูเป็นหมูใหญ่ครับดู
หมูนี่วะนี่วะ
โอ้ครับ นี่ อีแยงครับอีแยง
ลูกออด ลูกออด
ลูกออดใหญ่ เจ็ดแม่หนาว
ลูกออดเพียบแม่หนาว ไม่ได้เลย
ลูกออดเขียดแม่หนาวครับ
ไหน
อืม เพื่อเพื่อ
เดี๋ยวสองไม้นี่
เอาไปอย่างเงี้ยเอาไปอย่างเงี้ยพุ่นนะ โอ้
น้อยแฮะ
ได้เลย โอ้ได้ช้อนหนึ่งอ่ะ
มาค้างวิ่ง
วิ่งค่อยบ่นะ เฮ้ยเหี้ยบัดเด
รถวิ่งไป ไหนวิ่งน้อยนะ
ได้เลยขึ้นขึ้น
วิ่งนะ
ล่างนั่นเลย นี่ครับ หาซ้อนหาสะครับพี่น้องเลย กินหวกอีแยงครับ ยามนี้เรียกอีแยงโอ้ย ยามนี้เอิ้นอีแยงนะครับเนาะ นี่ครับเป็นหมูเป็นหมูเลยครับพ่อ ยับยับอยู่ พี่น้องเลยพ่อ น้ำขังน้ำอย่างอยู่ครับเอากับเป็นซ่อนเอา นี่ครับ เป็นหมูหมูอยู่ครับพ่อโอ้ ค่อยเล็กค่อยน้อยเขาก็หาไปกินไปตามนี้นะครับ กดเคี้ยวไปมา ให้นาเป็นคนซ้อนครับวันนี้
มีบ่นะ
นี่
มีบ่
เต็มหม้ออาญาครับพี่น้องเลยพ่อ คุณนะ เต็มหม้ออาญา
โอ้ขี้เห็น
โอ้โห
ได้กินได้ ตาย
เอาใส่จะโอ้ตายพอดีนะ ไม่ตายบ้านตก นี่กินได้ ส่วนนะครับนั่นเว้ย เทลงน้ำเห็นไหม ไอ้วิ่งเจ้าบ่
ฮะเรามารอดเบิด
ฮะ
รอดเบิด
บ่เอาใจเลยไว้หน่อย เอาขี้หินออกนะ
ซ่อนไหม ซ่อนไหม แถวนี้เยอะโอ้โห
ยัง
มันกินมาโก้
ไหน มันหลายเห็นได้เอาได้ <laughs> โอ้
ว้า
ลาจังเพราะเป็นมุ่นมั่ว กินมะโก ผลไม้ป่าครับมะโก <laughs> มักไม้ป่า อะไรบ้างทำไม ฮะ หม้อเต็มหม้อแล้วครับท่านผู้ชมไป ช้อนสองบ้านเลยนะ โอ้ครับผม เจ๋ง
โอ้โห ลงไปลงไปลงไป
มันลงไปพี่
โอ้โห
ช้อนขึ้นมาช้อนขึ้นมา โอ้ ตายเบิด มันคายวิ่งเว วิ่งบ่มนเว้ย
มาหางแหลมเนาะ
ยาวทางได้ดิ ค่อยซ้อนเป็น ครับพ่ออันนี้ ทางลูกพี่ใหญ่ครับ ลูกพี่ใหญ่พลาดลงมานี่ครับ มันทางขึ้นไปพ้นครับว่า เป็นละออง หน้าใหญ่เหรอครับ โอ้แมงอันนี้ก็มีกันไปนะแมงดาใช่ปะ
โต
หึ
โต
แมงเงี้ย
แมงหยัง
เนี่ย แมงยังก็ได้
แมงจริง
เอาปะ
ไปเงี้ย
กินปะ
บ่
มีใครกินตี
ปลาซิวหางแดงตัวหนึ่ง
ครับโอ้โหมีปลาซิวด้วยครับท่าน ท่านผู้ชมครับ
ปลาซิวกันนะ
ตั้งแต่ชั่นมาได้ปลาซิว
คิดหางเตาวะเนี่ย
เอาหัวรถนะขึ้นนะ
ไปคุณเลยนะ
เอาไปค่อยไปเอาหม้อให้ ไม่ขึ้นแบบนี้